คืนแต่งงานควรเป็นค่ำคืนที่มีความสุขที่สุด แต่สำหรับเธอ มันกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม เมื่อเจ้าบ่าวเปิดเผยความลับของเธอต่อหน้าทุกคน ทำให้ชีวิตของเธอพังทลายในพริบตา ถูกครอบครัวทอดทิ้งถูกตราหน้าว่าเป็นคนหลอกลวง และที่แย่กว่านั้นเธอกำลังถูกล่า ใครบางคนต้องการให้เธอหายไปตลอดกาล แต่ใครกันที่เฝ้ามองจากเงามืด และชายแปลกหน้าที่ยื่นมือมาช่วยเขาคือที่พึ่งเดียวหรือเป็นกับดักอันตราย เรื่องราวระทึกขวัญนี้จะพาไปสู่จุดจบที่คุณคาดไม่ถึง นี่คือเรื่องราวของความรักที่แปรเปลี่ยนเป็นโศกนาฏกรรม ณ งานแต่งงานหรูหราใจกลางกรุงเทพมหานคร โถงรับรองประดับด้วยดอกกล้วยไหมสีขาวและม่วงกลิ่นหอมอ่อนๆลอยอวนในอากาศ เสียงหัวเราะและเสียงแก้วแชมเปญกระทบกันดังก้อง แขกเรือในชุดราตรีหรูหรากำลังสนทนาอย่างออกรส เจ้าสาวยืนอยู่กลางเวที เธอสวมชุดแต่งงานสีขาวบริสุทธิ์ผ้าไหมลื่นไหลไปตามสรีระของเธอ ใบหน้าของเธอสว่างไสวภายใต้แสงระยิบระยับจากโคมไฟระย้า เธอยิ้มมองไปยังสามีของเธอด้วยแววตาเปี่ยมสุข แต่เจ้าบ่าวกลับไม่ได้ยิ้มตอบ มือของเขากำแก้วไวน์แน่น ใบหน้าของเขาเรียบเฉยแต่ดวงตามืดมน เขาก้าวขึ้นไปยืนข้างเธอ เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบไมโครโฟน ทุกสายตาหันมามอง เขาสูดลมหายใจเข้าลึก และเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา ผมมีเรื่องหนึ่งที่ทุกคนควรรู้เกี่ยวกับเจ้าสาวของผม เสียงพูดคุยในห้องเงียบลงทันที ทุกคนจับจ้องไปที่เขา รวมถึงเจ้าสาวที่ตอนนี้สีหน้าของเธอเริ่มเปลี่ยนไป เธอไม่ได้เป็นผู้หญิงอย่างที่ทุกคนคิด เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบห้อง เจ้าสาวนิ่งค้างริมฝีปากของเธอสั่นระริก สีหน้าของเธอซีดเผือดราวกับเลือดทั้งหมดในร่างกายถูกสูบออกไป เธอเป็นผู้ชายแต่ปกปิดเรื่องนี้มาตลอด เสียงกรีดร้องเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง แขกบางคนปิดปากตัวเองด้วยความตกตะลึง เสียงกระซิบกระซาบเริ่มดังขึ้น ดวงตาของเจ้าสาวสั่นระริกน้ำตาคลอ เธอหันไปหาชายที่เธอรัก แต่สิ่งที่เธอเห็นในสายตาของเขาไม่ใช่ความรักอีกต่อไป มันคือความโกรธและการไทรถหักหลัง คุณพูดอะไร เสียงของเธอแผ่วเบาราวกับลมพัดผ่าน เขายิ้มเยาะก่อนจะเอ่ยคำที่ทำให้เธอหัวใจแตกสลาย คุณโกหกผมมาตลอดคุณไม่มีวันเป็นภรรยาของผมได้ เสียงแก้วไวน์หล่นกระแทกพื้นแตกกระจาย เสียงหัวใจของเธอแตกสลายดังก้องอยู่ในหูของตัวเอง ทุกคนมองเธอราวกับเป็นตัวประหลาด มีเสียงหัวเราะเบาๆจากมุมห้อง เสียงซุบซิบดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า อากาศในห้องอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าวร่างกายสั่นสะท้าน มองไปยังทางออกแต่มีเพียงสายตาที่ตัดสินรออยู่ทุกทิศทาง เธอไม่สามารถหนีไปไหนได้ แล้วสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้น มือของเธอสั่นเทา เธอพยายามจะพูดพยายามจะอธิบาย แต่เสียงของเธอถูกกลืนหายไปกับเสียงซุบซิบรอบตัว สายตาของแขกเหรื่อเต็มไปด้วยความสงสัยบางคนมีรอยยิ้มเหยียดหยาม บางคนจ้องมองเธอราวกับเธอเป็นสิ่งแปลกปลอม เธอหันไปหาครอบครัวของตัวเอง แม่ของเธอนั่งอยู่ที่แถวหน้ามือกุมปากน้ำตาเอ่อคลอ พ่อของเธอหลุบตาต่ำไม่แม้แต่จะมองมาทางเธอ เธอรู้ทันทีว่าพวกเขารู้เรื่องนี้แล้ว รู้แต่เลือกที่จะไม่พูด ราวกับเธอเป็นความลับที่น่าอับอายของตระกูล หัวใจของเธอกระตุกวูบ เธอหันกลับไปมองชายที่เธอรัก เจ้าบ่าวของเธอคนที่เธอคิดว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ร่วมกัน แต่ตอนนี้เขายืนอยู่ตรงนั้น แววตาเต็มไปด้วยความรังเกียจ เธออยากจะขอโทษ อยากจะอธิบายว่าทำไมเธอถึงไม่กล้าบอกความจริงตั้งแต่แรก เธอเพียงแค่ต้องการความรัก เธอเพียงแค่ต้องการมีชีวิตแบบคนปกติ แต่ไม่มีใครให้โอกาสเธอได้อธิบาย ไม่มีใครต้องการฟัง เสียงเยาะเย้ยแว่วมา ให้ตายสิฉันนึกว่าผู้หญิงแท้ๆซะอีก นี่มันหลอกลวงชัดๆ น่าสมเพช เธอกลืนน้ำลายลงคอ ลำคอแห้งผากหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันจะระเบิดออกมา เธอรู้สึกถึงความร้อนที่ไหลผ่านดวงตา หยาดน้ำตาหล่นลงบนชุดแต่งงานสีขาวบริสุทธิ์ แต่ไม่มีใครสนใจ แม้แต่คนที่เคยสัญญาว่าจะรักเธอไปตลอดชีวิต เขามองเธอด้วยสายตาเย็นชา ก่อนจะเอ่ยประโยคสุดท้ายที่ทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่มีที่ยืนอีกต่อไป ออกไปจากที่นี่ซะ คำพูดสั้นๆที่เฉือนหัวใจของเธอเป็นเสี่ยง ฮ่าฮ่า ขาเธออ่อนแรงแต่เธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้น เธอมองไปทั่วห้อง ไม่มีใครเข้ามาหาเธอไม่มีใครยื่นมือให้เธอ เธออยู่เพียงลำพัง และแล้ว เธอก็หันหลังและเดินออกจากเวที ฝีเท้าของเธอหนักขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เธอเดินผ่านแขกเหรื่อที่มองเธอด้วยสายตาดูแคลน ไม่มีเสียงปรบมือไม่มีคำอวยพรไม่มีรอยยิ้มต้อนรับ มีเพียงเสียงกระซิบที่คอยกรีดลึกลงในจิตใจของเธอ เธอก้าวออกจากประตู และสูดลมหายใจลึกเป็นครั้งสุดท้าย เธอไม่รู้ว่าเธอจะไปที่ไหนต่อ แต่เธอรู้เพียงอย่างเดียว เธอไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว เธอก้าวออกจากโถงจัดงาน สายลมยามค่ำคืนพัดปะทะผิวกายเย็นยะเยือกจนสั่นสะท้าน เสียงหัวใจของเธอเต้นกระหน่ำ ขณะที่ขาเดินไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย เธอรู้สึกเหมือนกำลังหลุดออกจากโลกใบนี้ ด้านหลังยังคงได้ยินเสียงพูดคุยเสียงหัวเราะเหยียดหยามดังลอดออกมา ราวกับว่าชีวิตของเธอเป็นแค่เรื่องตลกให้พวกเขาขบขัน เธอไม่หันกลับไปมอง น้ำตาไหลอาบแก้มแต่เธอไม่แม้แต่จะเช็ดมันออก รองเท้าส้นสูงกระแทกลงบนพื้นถนน เธอเดินผ่านสวนเล็กๆข้างโรงแรม แสงไฟสลัวทำให้เงาของเธอทอดยาวออกไป ร่างกายของเธอสั่นสะท้านไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความหนาวหรือความกลัว เธอหยุดยืนอยู่ริมฟุตบาท สายตาว่างเปล่าจับจ้องไปที่ถนนเบื้องหน้า เสียงรถวิ่งผ่านไปมา แต่ในหัวของเธอกลับว่างเปล่า ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป หัวใจของเธอหนักอึ้งราวกับถูกกดทับด้วยหินมหาศาล เธอสูญเสียทุกอย่างไปภายในคืนเดียว ครอบครัวคนรักเกียรติยศและศักดิ์ศรี ตอนนี้เธอเหลือตัวคนเดียว เธอถอนหายใจสองมือกำแน่น มองไปยังแสงไฟของเมืองที่วูบไหวอยู่ไกล ฮ่าฮ่า จู่ๆโทรศัพท์ในกระเป๋าถือก็สั่น เธอสะดุ้งก่อนจะหยิบมันขึ้นมา หน้าจอสว่างขึ้นแสดงชื่อที่คุ้นเคย แม่ เธอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะกดรับสายด้วยมือที่สั่นเทา เสียงปลายสายดังขึ้นแผ่วเบาและสั่นเครือ ลูกอยู่ที่ไหน เธอเม้มริมฝีปากน้ำตาคลออีกครั้ง แม่ เสียงของเธอสั่นสะท้าน แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อเสียงของแม่ก็ตัดเข้ามา อย่ากลับมาที่บ้าน คำพูดนั้นบาดลึกเข้าไปในจิตใจ เธอเหมือนถูกตบกลางใบหน้า เธอหายใจติดขัดร่างกายชาไปหมด ทำไม เสียงของเธอเบาหวิวราวกับลมกระซิบ แม่เงียบไปชั่วขณะก่อนจะตอบกลับมาด้วยเสียงที่ไร้ความรู้สึก พ่อของลูกไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเขามีลูกแบบนี้ น้ำตาเม็ดใหญ่ไหลร่วงลงมาโดยไม่อาจควบคุม เธอกัดฟันแน่นพยายามสะกดกลั้นเสียงสะอื้น มือที่จับโทรศัพท์สั่นจนแทบถือไม่ไหว แม่ยังพูดต่อ อย่าโทรกลับมาอีกเลยถือว่าแม่ขอร้อง ปลายสายเงียบไป ก่อนที่เสียงสัญญาณจะดังตืด ฮ่าฮ่า เธอยังคงถือโทรศัพท์แนบหู แต่ตอนนี้ไม่มีเสียงของใครอีกแล้ว เพียงความเงียบที่โอบล้อมเธอ เธอยืนอยู่ท่ามกลางเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงสี แต่กลับรู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในความมืดมิด ขาของเธออ่อนแรงจนต้องทรุดลงบนฟุตบาท น้ำตาไหลลงมาไม่ขาดสาย ร่างของเธอสั่นสะท้านทั้งจากความหนาวและความสิ้นหวัง ตอนนี้เธอไม่มีบ้านให้กลับไปแล้ว ไม่มีใครรอเธออยู่ที่ไหนอีกต่อไป เธออยู่เพียงลำพัง และความมืดค่อยๆกลืนกินเธอช้า ฮ่าฮ่า เธอนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจของเธอหนักอึ้งราวกับถูกก้อนหินทับ ร่างกายของเธอชาไปหมดไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะลุกขึ้น เสียงรถยนต์แล่นผ่านไปมา แต่ในหัวของเธอเงียบงันมีเพียงเสียงสะท้อนของคำพูดที่แม่เพิ่งเอ่ย อย่าโทรกลับมาอีกเลย เธอสูดลมหายใจลึกแต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศไม่พอ มือของเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เธอมองโทรศัพท์ในมือหน้าจอยังคงสว่างอยู่ เบอร์ของแม่ยังคงปรากฏอยู่ตรงนั้น เธออยากกดโทรกลับ แต่เธอรู้ดีมันไม่มีประโยชน์อีกแล้ว เธอปิดหน้าจอโทรศัพท์และซุกใบหน้าลงกับเข่าของตัวเอง น้ำตาของเธอไหลลงบนกระโปรงชุดแต่งงานสีขาว ผ้าที่เคยดูงดงามตอนนี้เปรอะเปื้อนและยับยุยี่ ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่พังทลายของเธอ เธอไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหน โรงแรมที่เธอเคยจองไว้สำหรับคืนแต่งงานกลับกลายเป็นสถานที่ที่เธอไม่มีวันเดินเข้าไปได้อีก เธอไม่มีบ้านไม่มีครอบครัวไม่มีคนรัก เธอไม่มีแม้กระทั่งชื่อเสียงและศักดิ์ศรี เธอกลายเป็นคนไร้ตัวตน เสียงฝีเท้าคู่หนึ่งดังขึ้นใกล้ ฮ่าฮ่า เธอเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอ แสงไฟริมถนนส่องกระทบใบหน้าของเขา เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีเข้มและกางเกงขายาว ผมของเขายุ่งเล็กน้อยราวกับเพิ่งผ่านค่ำคืนที่ยาวนาน เขาจ้องมองเธอด้วยสายตาประหลาดใจ ก่อนที่ริมฝีปากจะขยับเอ่ยถาม คุณโอเคหรือเปล่า เธอไม่ตอบ เธอจ้องมองเขารู้สึกถึงบางอย่างในแววตานั้น มันไม่ใช่ความเหยียดหยามไม่ใช่ความสมเพช แต่มันคือความสงสัยและความห่วงใย เธอกลืนน้ำลายลงคอพยายามควบคุมเสียงที่สั่นเทา ฉัน แต่เสียงของเธอขาดหาย เธอไม่รู้ว่าควรพูดอะไร ชายคนนั้นขมวดคิ้วก่อนจะยื่นมือมาให้เธอ คุณต้องการความช่วยเหลือไหม เธอเม้มริมฝีปากแน่น ดวงตาของเธอไหววูบ นี่อาจเป็นโอกาสเดียวของเธอ เธอจะรับความช่วยเหลือนี้ไหม หรือเธอควรจะลุกขึ้นแล้วเดินจากไปคนเดียว เธอมีเวลาเพียงเสี้ยววินาทีที่จะตัดสินใจ และเธอเลือก เธอจ้องมองมือของเขาที่ยื่นมา มือของเขาใหญ่และอบอุ่นแตกต่างจากร่างกายของเธอที่เย็นเฉียบ เธอลังเลดวงตาสั่นไหว เธอไม่รู้จักเขาเลย เขาเป็นใคร ทำไมเขาถึงเข้ามาหาเธอ แต่ในตอนนี้เธอไม่มีที่ไปไม่มีใครเหลืออยู่แล้ว เธอสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วค่อยๆเอื้อมมือไปแตะปลายนิ้วของเขา เพียงสัมผัสเบาๆแต่กลับทำให้หัวใจของเธอสั่นไหว เขากระชับมือเธอแน่นขึ้นแล้วดึงเธอให้ลุกขึ้นจากพื้น เธอเซเล็กน้อยขาอ่อนแรงจากความเหนื่อยล้าและความสิ้นหวัง แต่เขาไม่ปล่อยมือของเธอ คุณมาทำอะไรที่นี่ เขาถามน้ำเสียงไม่ได้กดดันแต่เต็มไปด้วยความสงสัย เธอเม้มริมฝีปากดวงตาหลุบต่ำ เธอไม่อยากพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นไม่อยากย้อนกลับไปคิดถึงค่ำคืนอันโหดร้ายนี้อีก แต่ก่อนที่เธอจะตอบเสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น เขาชะงักมองหน้าจอก่อนจะกดรับสาย ครับ ผมเจอเธอแล้ว เธอเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรง เจอเธอแล้ว เขากำลังคุยกับใคร เธอรีบดึงมือออกถอยหลังไปก้าวหนึ่ง ร่างกายของเธอตึงเครียด เขาหันกลับมามองเธอทันที เดี๋ยวคุณเป็นอะไรไป เธอส่ายหน้าก้าวถอยหลังอีกก้าว คุณเป็นใคร น้ำเสียงของเธอเบาหวิวแต่มันเต็มไปด้วยความระแวง เขาชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยออกมาอย่างชัดเจน ผมเป็นตำรวจ เธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ เลือดในร่างกายเย็นเฉียบ ริมฝีปากของเธอสั่น เธอกำมือแน่นพยายามประมวลผลคำพูดของเขา ตำรวจ เขาตามหาเธอทำไม หรือว่า เธอพยายามจะหันหลังวิ่งหนีแต่เขาคว้าข้อมือเธอไว้ทัน ใจเย็นก่อนผมไม่ได้มาจับคุณ เขาพูดน้ำเสียงจริงจัง แต่เธอไม่เชื่อ เธอส่ายหน้าแรงๆพยายามดิ้นให้หลุดจากการเกาะกุม ปล่อยฉัน เธอร้องเสียงสั่น แต่เขากลับจับแน่นขึ้น ฟังผมก่อนคุณกำลังตกอยู่ในอันตราย คำพูดของเขาทำให้เธอชะงัก เธอหอบหายใจแรงดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น อันตราย เกิดอะไรขึ้น เขามองเข้าไปในดวงตาของเธอราวกับกำลังตัดสินใจบางอย่าง ก่อนจะพูดออกมาชัดเจน สามีของคุณแจ้งตำรวจว่าคุณหลอกลวงและเขาไม่ได้ต้องการแค่ทำให้คุณอับอาย เธอเบิกตากว้างรู้สึกถึงความเย็นวาบแล่นผ่านกระดูกสันหลัง เขาต้องการให้คุณหายไปจากโลกนี้ หัวใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ โลกทั้งใบเหมือนพังทลายลงต่อหน้าต่อตา ตอนนี้เธอไม่ได้แค่ถูกทอดทิ้ง แต่เธอกำลังตกเป็นเป้าหมายของบางสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น เธอเผลอกลั้นหายใจมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ คุณต้องมากับผมเดี๋ยวนี้ เขาพูดเสียงหนักแน่น เธอกลืนน้ำลายลงคอร่างกายสั่นสะท้าน เธอจะเชื่อเขาได้หรือไม่ หรือเขาเองก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการนี้ แต่เธอไม่มีเวลาให้ลังเลอีกแล้ว เพราะในเงามืดของค่ำคืนนี้ มีบางคนกำลังมองเธออยู่ และพวกเขาไม่ได้มาเพื่อช่วยเธอ เธอหันขวับไปมองรอบตัว ลมหายใจติดขัด ความเงียบรอบตัวไม่ใช่เรื่องปกติอีกต่อไป เธอรู้สึกได้ถึงสายตาที่จับจ้องมาจากความมืด หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด ชายคนนั้นยังจับข้อมือเธอไว้แน่น เชื่อผมเถอะ เขาพูดเสียงเครียด ถ้าคุณยังยืนอยู่ที่นี่พวกเขาจะเจอคุณ เธอเม้มปากแน่น คำพูดของเขาหนักแน่นแต่มันจะจริงแค่ไหน แล้วถ้าหากเขาเองก็เป็นหนึ่งในนั้นล่ะ แต่แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากตรอกด้านหลัง เธอหันไปมอง เงาร่างสองสามคนกำลังเคลื่อนเข้ามาช้า ฮ่าฮ่า เธอไม่สามารถเห็นใบหน้าของพวกเขา แต่เธอรู้สึกถึงบางอย่างที่เย็นเยียบกว่าความมืดรอบตัว สัญชาตญาณของเธอกรีดร้องให้หนี ไปกับผม ชายคนนั้นพูดอีกครั้ง เดี๋ยวนี้ เธอเผลอกลั้นหายใจ เธอไม่มีทางเลือก เธอพยักหน้าเร็ว ฮ่าฮ่า เขารีบดึงมือเธอและพาวิ่งไปทางลานจอดรถ รองเท้าส้นสูงทำให้เธอเกือบสะดุดแต่เขากระชับมือเธอแน่น เสียงฝีเท้าของคนที่ตามหลังมาเร็วขึ้น เธอไม่กล้าหันไปมอง เขาเปิดประตูรถและผลักเธอเข้าไปก่อนจะกระโดดขึ้นที่นั่งคนขับ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นพร้อมกับล้อที่หมุนอย่างรวดเร็ว รถพุ่งออกจากลานจอด เธอหอบหายใจแรงมองออกไปนอกหน้าต่าง เงาร่างเหล่านั้นยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้ไล่ตามอีกต่อไป แต่เธอรู้เรื่องนี้ยังไม่จบ ชายข้างๆเหลือบมองเธอขณะขับรถ คุณปลอดภัยแล้ว ตอนนี้เขาพูด เธอยังคงหอบเบาๆก่อนจะเอ่ยเสียงสั่น คุณเป็นใครกันแน่ เขานิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะตอบ คนที่ต้องการให้คุณรอด เธอจ้องมองเขา ยังมีคำถามอีกมากมายในหัวของเธอ แต่ตอนนี้เธอแค่รู้ว่าเธอยังมีลมหายใจอยู่ ยังมีหนทางไปต่อ แม้จะไม่มีครอบครัวไม่มีความรักและไม่มีอดีตให้กลับไป แต่เธอยังมีโอกาสสร้างอนาคตใหม่ รถแล่นออกไปตามถนนที่ทอดยาวในค่ำคืนที่เงียบงัน ขณะที่ฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาอ่อน รุ่งอรุณกำลังจะมาถึง และเธอจะไม่เป็นเหยื่อของคืนนี้อีกต่อไป